มันเดือดอะ
ไอ้มึง เวอร์ชันนะให้ให้คุณ
ฮะ
ขอภาพนิ่งก่อนเลยดีกว่าถ้างั้น
ภูภู reporter เป็นภูภาพนิ่ง
มาอยู่คนเดียวแล้ว
ตกไวๆด้วยนะ
Reporter เหรอสวยๆนะ ขอเขาเรียกนะขอสำนักข่าวแบบว่าเบิกกล้องที่มีฟิลเตอร์เหมือนมือถืออะแล้วก็แต่งหน้าเนียนแต่งหน้าผอมด้วย เออแต่งหน้าเนียนแต่งหน้าผอมด้วย ได้ปะคะ ไม่ต่ำแล้วมันมันดูเสียงปะ ไม่ค่ะคือไม่จะลอง ดูเสียงไหม
คอเป็นชั้นเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ใช้กล้องเอฟเฟกต์
กดแล้วนะกดแล้วนะพูดเลย
ได้ไหมคะสดหรือยังคะ สดแล้วเหรอคะ
กดแล้ว
โอเคค่ะ ได้นะคะอ่ากับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านในวัน แม่แห่งชาติในวันนี้นะคะถึงจะเป็นวันหยุดพวกเราก็ทำงานทุกๆวันนะคะ อ่าวันนี้เรามีการประชุมพรรคภูมิใจไทยต่ำไปไหมเรารู้สึกเสียงไม่ค่อยดัง โอเคค่ะ วันนี้เราได้มีการประชุมพรรคประจำ ประชุมพรรคภูมิใจไทยประจำสัปดาห์นี้นะคะซึ่งสัปดาห์นี้ วาระที่สำคัญของการประชุมก็คือวาระการประชุมสภาเพื่อพิจารณางบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวาระสองวาระสามที่เพิ่งเสร็จสิ้นจากคณะกรรมาธิการงบประมาณในการพิจารณาไปเรียบร้อยนะคะซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเข้าที่ประชุมใหญ่ในสามวันนี้พุธพฤหัสศุกร์นะคะ หลักๆเลยนะคะในประเด็นเรื่องของการพิจารณานั้นเนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยเราได้คุยกันและเราได้ข้อสรุปว่า ในแต่ละมาตราที่จะมีการลงมตินั้นเนี่ยเราจะพิจารณาเป็นรายมาตราไป เราจะไม่ได้ชี้ชัดนะคะว่าเราจะออกออกเสียงแบบไหนเพราะอย่างไรก็ตามแต่นี่คือการ ลงมติในส่วนของงบประมาณประจำปีหกเก้าเพราะฉะนั้น ในแต่ละมาตราเราก็จะพิจารณาถึงเหตุและผลของที่ทางกรรมาธิการเสียงข้างมากในการปรับลดหรือในการพิจารณา ของหน่วยงานต่างๆตามมาตราต่างๆนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเราจะลงมติแบบใดบ้างในส่วนของมาตราไหนบ้างนะคะ และก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้ ต่อรัฐบาลในครั้งนี้นะคะรัฐบาลที่พูดถึงนี้ก็คือคณะรัฐมนตรีนะคะที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือว่าถึงแม้ว่าขณะนี้ สถานการณ์การปะทะกัน ตามชายแดนในโซนของจังหวัดอีสานใต้สี่จังหวัดตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะคะถึงแม้ขณะนี้เนี่ย ในส่วนการปะทะกันจะมีความสงบแล้ว และพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านไปแล้วใช่ค่ะการปะทะกันสงบ แต่ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมากกว่า สองแสน คนที่ได้อพยพกันในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยยังดำเนินอยู่ และสิ่งที่เราได้เห็นชัดที่สุดก็คือว่าขณะนี้มีเพียงมติครม.ในเรื่องการเยียวยาของผู้ที่สูญเสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ในประเด็นอื่นๆนั้น ทางพี่น้องประชาชนยังตั้งความหวังไว้อยู่นะคะว่าเขาจะได้รับการดูแลและเยียวยาอย่างไร โดยเฉพาะบ้านของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งก็ต้องบอกว่าขณะนี้มีคำถามเกิดขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ สสภูมิใจไทยเองเราลงพื้นที่แล้วเราก็ได้รับคำถามมากมายว่า ทางราชการจะมีมาตรการอย่างไร หน่วยงานจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร ถึงแม้ว่าแน่นอนล่ะค่ะจะมีคำสัมภาษณ์ ของท่านรัฐมนตรีมหาดไทยออกมาแล้วบอกว่าก็จะให้ทางจังหวัดได้เร่งทำตามระเบียบอย่างเร็วที่สุด ถ้าบอกก็ตามระเบียบคงไม่เร็วที่สุดแล้วค่ะ ก็คงจะเป็นตามระเบียบราชการที่พวกเราเข้าใจกันดีว่าจะมีจังหวะเวลาในการทำเอกสารต่างๆ แต่เหตุนี้เป็นเหตุพิเศษค่ะ ไม่ใช่เหตุปกติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งหรือเกิดขึ้นได้ทั่วๆไป เพราะนั้นเราก็เรียกร้องนะคะว่า ท่านท่านอย่าปล่อยปละละเลย แล้วก็ท่านอย่าเห็นเพียงแค่รายงานบนหน้ากระดาษว่าพี่น้องกลับไปแล้ว แต่ท่านอย่าลืมค่ะว่าพี่น้องเขาขาดรายได้สองอาทิตย์ที่ผ่านมา กลับไปแล้วเขาเจอบ้านที่ได้รับความเสียหาย บางครอบครัวบ้านพังทั้งหลัง มีปศุสัตว์ของเขาบาดเจ็บล้มตายแล้วก็เสียหายไปจำนวนมาก เขาต้องได้รับคำตอบอย่างรวดเร็วค่ะ ก็ต้องบอกว่านี่เขากลับบ้านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ แต่คำตอบยังค้างคาในใจของเขาอยู่ว่าเขาจะได้รับการดูแลแบบไหนยังไงนะคะ ก็ต้องขอเรียกร้องว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนยังดำเนินอยู่และดำเนินต่อไป เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ย นั่งดูแต่กระดาษแล้วนั่งอ่านแต่รายงาน จากหน่วยงานของท่านอย่างเดียว ท่านบอกว่าท่านลงพื้นที่แล้ว ก็อยากจะให้ท่าน ได้รับฟังปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นและอยากท่านได้เห็นจริงๆที่เกิดขึ้นนะคะ และเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาตอบคำถามในเชิงยอกย้อนกัน ว่า ทำแล้วทำอะไรทำอะไรอย่างไร แต่ปัญหาพี่น้องที่ยังมีอยู่ยังดำเนินต่อไปนะคะ อันนี้ประเด็นในเรื่องของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและ จะเป็นบทเรียนที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุด ของ รัฐบาลของคณะรัฐมนตรีค่ะ เพราะว่า พวกเราก็ทราบกันดีค่ะ ช่วงนี้เราอยู่ในฤดูฝน เราอยู่ในหน้าฝน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกันในโซนอีสานใต้เรื่องการปะทะกันชายแดนก็คือเรื่องของภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ถ้าพวกเราจะได้ดูข่าวกันก็คือว่าค่อนข้างจะค่อนข้างเงียบพอสมควร เพราะว่าข่าวเนี่ยไทม์ไลน์ใกล้เคียงกับการปะทะกัน แต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างแรกของของไม่น่าจะเป็นตัวอย่างแรกของปีนี้ด้วยซ้ำเพราะปีนี้เกิดขึ้นมามาหลายรอบแล้วในหลายๆแบ่งจังหวัดไป และรอบล่าสุดจังหวัดน่านก็ถือว่าสูงสุดในรอบร้อยปี แต่ฤดูฝนของประเทศไทยเรายังเหลือระยะเวลาอีกอย่างน้อยสองเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลก็ต้องมีการเตรียมพร้อมที่ชัดเจนมากกว่าที่เกิดขึ้นค่ะ ท่านจะให้พี่น้องประชาชนบอกว่าน้ำขึ้นก็อพยพเหมือนเดิม แล้วเนี่ยมันก็คงจะต้องมีมาตรการอะไรที่มากกว่านี้ อย่าให้เป็นเหมือนกับที่ผ่านมา และยิ่งโดยใช้ตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือของพี่น้องที่อพยพในเรื่องของภัยเหตุการณ์ปะทะกัน ที่อพยพแล้วมีปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย ก็ต้องบอกนะคะว่าสองที่ที่ผ่านมาที่พี่น้องอยู่ได้ อยู่ได้จากของบริจาค อยู่ได้จากการที่ทุกๆคนคนไทยของเราเนี่ยช่วยเหลือกันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นในประเด็นหลักๆก็คือ ที่เราประชุมกันเนี่ยจะมีประเด็นเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเราคุยกันเรื่องงบประมาณ เราคุยกันเรื่องปัญหา เพราะว่าวันนี้มีท่านสสจากทุกจังหวัดในโซนที่มีปะทะกันได้เข้าประชุม แล้วก็ได้ รายงาน สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็จะรายงานว่า มีพี่น้องโซนไหนได้กลับบ้านไปแล้วบ้าง อยู่ยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง วันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลกันในของพวกเราของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่แอนแล้ววาระสามโหวตยังไงอะ
เราบอกว่าในการเรื่องงบประมาณนั้นนะคะ เราจะพิจารณาเป็นรายมาตราไป ส่วนในวาระสามเราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งในหน้างานว่าเราจะ โหวตแบบไหน เพราะอย่างไรก็ตามแต่เรื่องงบประมาณเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ข้างหลังต้องหยุดกวนนิดนึงนะคะ <laughs> ก็คือเรื่องเรื่องงบประมาณเนี่ยค่ะ เรื่องวาระสามเนี่ยเดี๋ยวเราดูหน้างานคือวันศุกร์ เพราะเราจะประชุมเอ่อเราจะโหวตก่อนเที่ยงคืนของวันศุกร์ใช่ไหมคะ ทีนี้อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเราต้องดูว่าคำตอบทุกๆอย่างที่ให้เนี่ยในการที่ทางกรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณาทุกมาตรา ในวาระสองเนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนวาระสามเราจะลงแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะคงจะวันศุกร์คงจะแน่นอนค่ะว่าเราจะมีแบบไหนค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เมื่อกี้หยุดชะงักเพราะว่า <laughs> โดนกวน <laughs> กองเชียร์กวนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของท่านโฆษกพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณแนนบุญญธิดา สมชัยนะครับก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องของมติการประชุมร่วมกันของสสและกรรมการบริหารพรรคนะครับคุณผู้ชมครับก็บอกว่าจะมีการพิจารณาเป็นรายมาตราบางส่วนไปนะครับ พร้อมนี้นะครับตัวของโฆษกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังฝากถึงรัฐบาลนะครับให้ดำเนินการนะครับในการที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับมองว่าตอนนี้รัฐบาลไม่ควรที่จะมาตอบโต้แบบเด้งไปเด้งมากับทางผู้ที่ออกมาวิจารณ์หรือพรรคฝ่ายค้านนะครับและควรเร่งแก้ไขปัญหาช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองครับ นั่นคือภาพรวมการแถลงข่าวของทางพรรคภูมิใจไทยในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับสำหรับการประชุมพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันศุกร์นะครับว่า ท่าทีของพรรคฝ่ายค้านที่เหลือจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามรับชมกันนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ The Reporter กดสนับสนุนได้ที่ลิงก์ซัฟเฟอร์ที่อยู่ใต้ description นะครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ